สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ชาวราศีพฤษภกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้จานีน่าทาโร่นะคะก็จะมาทำนายดวงชะตาของคุณนะคะประจำเดือนกันยายน 2567 นะคะ เป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวเรื่องของการเงินการงานสุขภาพ แล้วก็เรื่องราวของคนในครอบครัว ก็ต้องขออภัยที่ออกคลิปล่าช้านะคะ เพราะว่านีน่าอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ ไม่ค่อย ทำคลิปเท่าไหร่ในช่วงที่ผ่านมานะ เพราะว่าแสวงบุญอย่างเดียวนะคะ สวดมนต์ไหว้พระทำวัดแล้วก็ ร่วมบุญใหญ่ตลอดเลยนะคะ ก็เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ สามารถที่จะร่วมอนุโมทนากับนีน่าได้นะคะอ่ะเรามาต่อกันเลยนะคะ ชาวราศีพฤษภผู้ที่เกิดแต่วันที่ 16 พฤษภาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ สามารถที่จะแบบเข้ามารับชมคอนเทนต์นี้ได้นะคะ พฤษภนะคะ ไกด์นำทางของคุณในเดือนนี้นะคำเดียวเลยที่บอกว่า ความอุดมสมบูรณ์กำลังจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะ ความอุดมสมบูรณ์กำลังจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วเนี่ยคือขอให้คุณเปิดใจรับความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณนะคะ อ่ะโอเค คำแนะนำในการใช้ชีวิตบอกว่าคุณน่ะจะหลุดพ้นจากความมืดมิด โลกใบใหม่จะเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าของคุณแล้วขอเพียงแค่คุณเปิดใจรับมัน ปล่อยพิษออกจากใจพลังงานเคมีออกจากใจความคิดลบๆความคิดแย่ๆคือลบมันไปเลยไม่ต้องไปคิดแล้วนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ที่คุณและก็เขามีให้กันนะมันคือสิ่งที่ดีงามนะให้คิดบวกเอาไว้นะไม่ว่าคนคนจะเป็นยังไงก็ตามนะคะ การตัดสินใจของคุณในตอนนี้คุณคิดถูกต้องแล้วว่าจะทำอะไรต่อไป นะคะ ราศีนะคะจะมีราศีเมถุนกรกฎแล้วก็ธนูนะคะ3ราศีนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณอย่างมากๆก็ไม่รู้ว่ามาแนวไหนนะแต่ก็ เตรียมตัวรับมือเอาไว้ละกันนะคะที่แน่ๆแบบคำแรกเลยคำว่าความอุดมสมบูรณ์จะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตนี้ก็คือเดียบดีใจแล้วแหละนะคะปติแล้วแหละนะคะพฤษภในเดือนนี้พฤษภเป็นธาตุดิน พฤษภเป็นธาตุดินเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเป็นคนที่รอบคอบมากๆจะทำอะไรคือจะคิดก่อนคิดหน้าคิดหลังแล้วเป็นคนที่มีความหนักแน่นมีเหตุมีผลมีความ ยุติธรรมด้วยเป็นคนอยู่ในกฎในเกณฑ์มีระเบียบวินัยในตัวเองมากๆเป็นคนที่มีคุณธรรมสูงนะคะจิตใจอบอ้อมอารีนะเรามาดูซิว่าเดือนนี้เด่นๆมากเลยคือเรื่องอะไร ราชินีถือเหรียญ มันจะหนีไปไหนพ้นล่ะราชินีถือเหรียญก็คือเงินและก็เงิน การเงินของคุณทรัพย์สมบัติเงินทองโชคลาภหรือของมีค่า นะคะไม่ว่าจะเป็นการติดต่อธนาคารหรือการเจรจาทางธนาคารหรืออะไรก็ตามการเจรจาต่อรองหรือหลักทรัพย์อะไรบางอย่างก็ตามหรือการได้ครอบครองเป็นเจ้าของ หรือ การสนับสนุนผลประโยชน์อะไรบางอย่างหรือความต้องการในเรื่องของผลประโยชน์ความมั่นคงความมั่งคั่งของคุณอ่ะมันเกิดขึ้นแล้วนะถึงได้บอกว่า อะไรนะความ ความอุดมสมบูรณ์ ถึงได้บอกว่าความอุดมสมบูรณ์อ่ะมันหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว คุณเป็นราชินีถือเหรียญน่ะ คุณเป็น ผู้หญิง คุณเป็นผู้ชายที่ทั้งสวยทั้งหล่อทั้งรวยทางด้านเงินทอง ทรัพย์สมบัติอำนาจวาสนา บางคนเป็นนักธุรกิจที่แบบเป็น มือฉมังเลยแหละ เป็นคนที่แบบมีความสามารถมีความเชี่ยวชาญ ประสบความสำเร็จมากๆในเดือนนี้นะคะ เรื่องเงิน คุณอาจจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ มีความ อู้ฟู่อ่ะ มีความอู้ฟู่อ่ะ แล้วก็ คุณจะเป็นคนที่มีความเด็ดขาดในเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่าง รสนิยมดีด้วยนะ เป็นคนที่ชอบใช้ของแบบแบรนด์เนม เป็นของแบบใช้ของที่ มีราคานะคะ แต่ต้องใช้เงินแบบฉลาดด้วย คุณจะเป็นคนที่ใช้เงินค่อนข้างแบบฉลาดในการใช้เงิน ทำงานคล่องแคล่วว่องไว แล้วก็เป็นคนที่มีประสิทธิภาพในการทำงานมากๆนะคะ แล้วก็ไต่ตองรอบคอบ เป็นคนที่ แบบเรียกง่ายๆนะ ใบเนี้ย สามีเกรงใจ ภรรยาขี้เกรงใจคุณเลยแหละ ในเนี้ยนะคะ อาจจะมีโอกาสได้จับธุรกิจหลักแสนขึ้นไปก็ได้ อย่างเช่น หลักสัก 4-5 แสนขึ้นไปก็ได้นะคะ อ่ะ เป็นยังไง ทำไมเด่นชัดมากนะคะ เดี๋ยวนะ โห เด่นชัดมาก เอาง่ายๆ ถ้าใครมีเงินเยอะนะ ในช่วงนี้ นีน่าแนะนำก็คือ เขาบอกว่า เงินเยอะน่ะมันดี แต่ต้องหาที่เก็บเงินให้ปลอดภัยที่สุด โยกเงินเลยแหละ ตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าต้องโยกเงินนะ แล้วก็บางคนน่ะ มีเงินเยอะในช่วงเดือนนี้ เงินเยอะมาก แล้วอยากจะเอาไปลงทุนทำธุรกิจด้วย อยากทำทุนทำธุรกิจด้วยอ่ะ มันมีเพื่อนน่ะ มาชวนไปลงทุนน่ะ เพื่อนฝูงอ่ะ ชวนไปลงทุนน่ะ โอเคไหม ดีไหม คือแบบ เฮ้ย ลงทุนไปแล้วมันจะปลอดภัยไหมวะ บางทีคุณก็กังวลนะ เพราะว่าเงินมันไม่ใช่น้อยๆ กลัว ว่าเอาไปลงทุนแล้วอ่ะ เยอะๆเนี่ย บางทีคุณอาจจะลงทุนเป็นหลักแสนด้วยซ้ำ เอาไปลงทุนแล้ว มันจะดีไหมวะ คือแบบตัดสินใจไม่ได้อะ อะไรเงี้ย คิดเยอะอยู่พอสมควร คุณก็เลย ค่อยๆเอาลงดีกว่า นี่น่ามองว่าค่อยๆลง ถ้าเพื่อนบอกว่าสักแสนหนึ่งเนี่ย อย่าเพิ่งตัดสินใจถึงแสนเลย เอาสักแบบทีละหมื่นก่อนแล้วกัน น่าจะดีกว่า แล้วก็รอไปสักประมาณสัก 2-3 เดือนก่อน ดูผลประกอบการของตัวเองก่อนนะว่า เฮ้ยดีไหม บางที ช่วงแรกๆน่ะ ช่วงแรกอาจจะแบบว่าได้ อย่างเช่นลงไป10,000ได้กำไรมาสักประมาณครึ่งๆอะไรประมาณเนี้ยครึ่งๆสักแบบสักประมาณ 5,000 4-5,000 คือมันปลอดภัยมันโอเคสำหรับคุณแต่นีน่ายังไม่อยากให้คุณแบบเอาไปลงเยอะถึงแม้ว่าเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่คุณเด่นมากๆในเรื่องของเงินก็ตาม แต่ปลอดภัยที่สุดก็คืออย่าหลงเชื่ออะไรมากจนเกินไปโดยเฉพาะจริงๆโดยเฉพาะคนใกล้ตัวนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ จริงๆคนใกล้ตัวเนี่ยคือน่ากลัวที่สุด ไปดูเลยสถิติเนี่ยคือคนใกล้ตัวมากๆคำว่าเพื่อนนี่แหละนะคะคำว่าเพื่อนนี่น่าอยากจะย้ำคำว่าพฤษภอ่ะ คุณเป็นคนรอบคอบอยู่แล้วคุณเป็นคนที่หนักแน่นมีเหตุมีผลเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะทำอะไรคุณต้อง ไตร่ตรองวิเคราะห์อยู่แล้วแหละนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความสุขความอุดมสมบูรณ์จะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วเนี่ยเตรียมตัวรับเลยแต่ว่าค่อยๆทำดีกว่าค่อยๆลงดีกว่านะ อันนี้คือเด่นมากในเดือนนี้ไม่รู้ว่าเป็นดวงของใครนะพฤษภนะไม่รู้ว่าดวงของใครมันต้องมีอ่ะ หลักพันขึ้นไปเนี่ยมันต้องมีสักแบบ มันต้องมีสักแบบ <laughs> เป็น10คนน่ะ10-20คนแบบต้องใช่ดวงฉันอะไรประมาณนี้ โอเคก็สนุกกันนะอย่าซีเรียสมาดูในเรื่องของการงานกันบ้างเป็นยังไงบ้างนะคะ การงาน ทำไมรู้สึกมันอึดอัดมันเหมือนมีปัญหามันผูกมัดคุณเอาไว้มันมีปมที่ผูกคุณเอาไว้แล้วคุณก็พยายามคิดค้นหาวิธีการว่าจะเอายังไงดีมันมีคนที่พยายามเข้ามานะแบบว่า เหมือนกับแบบ เหมือนมาหลอกอะมาหลอกเอาข้อมูลล้วงความลับคุณแล้วคนนั้นเป็นผู้หญิงด้วย ระวังว่าจะเป็น ลูกน้องเป็นเพื่อนร่วมงานมาล้วงความลับของคุณอาจจะเป็นฝั่งตรงข้ามก็ได้นะแบบส่งสปายมาแล้วแบบล้วงความลับของคุณนะเหมือนคุณแล้วคุณก็จับได้อะนี่น่ามองว่าคุณจับได้อะไรประมาณนี้ แล้วคุณก็โอเคพอคุณรู้ตัวทันอะว่าจะโดนหลอกล้วงข้อมูลความลับคุณก็ เห็นนะ เหมือนคุณเปลี่ยนแผนอะในสมองของคุณ เปลี่ยนแผนการใหม่คิดการใหม่ จะเอายังไงทบทวนแล้ว เฮ้ยมันโดนล้วงข้อมูลไปแล้วอ่ะฉันต้องแบบ พลิกแพลงกลยุทธ์ของตัวเองอะไรประมาณนี้ อันนี้คือเรื่องงานนะคะ เรามาดูซิว่าเจ้านายเป็นยังไงนะคะไม่ว่าคุณทำงานอะไรก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวเป็นข้าราชการพนักงานประจำเงินเดือนประจำบริษัทก็ตามหรือว่าเป็นนักลงทุนพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือตามตลาดนัดก็ตามอะที่ดูอะ ในเชิงของคำว่าเจ้านายของคุณเขาเป็นคนเก่งเป็นคนมีฝีมือเป็นคนที่ชอบทำงานมากๆแต่บางครั้งเขาก็ แบบโยนงานให้คุณนะแล้วเขาก็แบบ ก็ไปอย่างเงี้ยโยนงานให้คุณเสร็จปุ๊บเขาก็ไปของเขาอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็กลับมาตรวจงานอะไรประมาณเนี้ยน่ามองว่า แล้วเขาก็โอเคนะกับสิ่งที่คุณทำให้กับเขาเขาโอเค เพื่อนร่วมงานลูกน้อง อย่างที่บอกอะบางทีอาจจะเจอเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกน้องอะที่เป็นผู้หญิงนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่มาติดต่อประสานงานกับคุณคนนี้นะคะก็ได้ให้ระวังบางทีแบบ มันมีฝั่งตรงข้ามมาที่แบบอยากจะรู้ข้อมูลของคุณเขาก็ส่งสปายมา แบบมาล้วงข้อมูลของคุณไป มันมีทุกองค์กรมีทุกรูปแบบ แต่คุณก็จะได้ลูกน้องบริวารบางคนอะดีกับคุณมากๆใส่ใจดูแล take care คุณนะบางทีแบบว่าพี่เอาอะไรกินน้ำไหมไปซื้อน้ำให้ซื้อข้าวให้ก็มีเหมือนกันนะคะเจอคนดีๆเหมือนกันเนาะก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเจอแต่คนแบบเลวเสมอไป <laughs> ใช่ไหมร้ายเสมอไปเนาะอ่ะ ไปละทีนี้มาดูกันต่อ เมื่อกี้ ดูเรื่องของงานเนาะเรื่องของการเงิน การเงินเราดูไปแล้วนะเมื่อกี้ว่ามันจะอุดมสมบูรณ์แบบไหนยังไงใช่ไหมเรามาดูเรื่องของสุขภาพกัน สุขภาพ ยังโอเคอยู่ยังแข็งแรงดีอยู่นะคะให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะอารมณ์แบบมันสวิงอะเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายประมาณเนี้ย เข้าสังคมปาร์ตี้สังสรรค์อยู่บ่อยๆนะบางท่านนะดื่มกินเยอะอะไรเงี้ยก็มีระวังเรื่องของกระดูกสันหลังเจ็บไหล่ทั้งสองข้างปวดไหล่แล้วก็ ฝ่ามือนะคะนิ้วมือแล้วก็มีอาการปวดฟันอะเจ็บฟันอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะฝนจะตกแล้วเนี่ย ฟ้าร้อง มาดูกันต่อที่คุณพ่อของราศีพฤษภเป็นยังไงบ้าง กระเพาะลำไส้ที่สีดวงนี่ให้ระวังด้วยนะกระเพาะลำไส้กินน้ำเยอะๆนะคะจริงๆแกก็กินน้ำเยอะนะแต่ว่าอยากให้กินเพิ่มอีกแล้วก็อยากให้นอนเยอะๆเพราะว่าแกปวดช่วงบริเวณท้องช่วงนี้เจ็บท้องนะคะแล้วก็มีอาการปวดหัวคลื่นไส้ประมาณนั้น คุณแม่ เดี๋ยวนะ คุณแม่นะ ให้เราเกี่ยวกับเรื่องของ ระวังเกี่ยวกับเรื่องของระบบหัวใจนะ โรคปอดหลอดลมอักเสบโรคทางเดินหายใจพวกนี้ค่ะให้ระวัง มันจะวนกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งมันจะกำเริบถ้าตอนนี้ยังแข็งแรงดีอยู่เร็วๆนี้มันจะเป็น สามีภรรยานะคะ สามีภรรยาแข็งแรงดีปกตินะคะ ไม่กังวลนะ การเงินการงานเขาก็โอเคอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของคู่ไม่ใช่ในเรื่องของลูก ลูกคนโตเป็นยังไงบ้าง สุขภาพของเขาแข็งแรงไหมนะคะ แข็งแรงไหมนี่น่ามองว่าถ้าได้ลูกผู้หญิงอ่ะจะปวดบริเวณมดลูก ช่องท้อง ท้องน้อยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็น ได้ลูกผู้ชายอ่ะมันจะเป็นเกี่ยวเรื่องของลูกอัณฑะ ถ้าไม่สบายอยู่มันจะแบบอาการเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายนะ มันไม่หายขาด เดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็หายอยู่ประมาณนี้นะคะ ลูกคนที่สอง ลูกคนที่สองนะ ระวังเกี่ยวเรื่องของโรคภูมิแพ้นะคะ แพ้อากาศแพ้อาหารแพ้น้ำทะเลพวกนี้ค่ะ อาหารทะเลเนี่ยก็ระวัง ไม่ได้เป็นอะไรมาก เดี๋ยวก็หาย คนที่สองเนี่ย ถ้าเป็นอะไรอยู่เดี๋ยวก็หายนะคะ มาดูเรื่องของความรักคนโสดกันบ้าง คนโสดเป็นยังไงบ้าง มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจหรือเปล่า ยังไม่เจอคนที่ถูกใจ แต่ถามว่าปิดกั้นตัวเองไหม ไม่ปิดกั้น แต่แค่ยังไม่เจอเท่านั้นเอง คุณอาจจะแบบไปเจอคนคนหนึ่งที่ เขา เคยมีความรัก แต่เขาเหนื่อยกับความรักมากๆ ไม่สมหวัง โดนหักอก แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากได้ใครสักคนหนึ่ง เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่คุณอาจจะปิดกั้นตัวเอง ปิดกั้นตัวเองอะ แต่คุยกันได้ไหม คุยกันได้เรื่อยๆนะ แต่ว่าแค่ไม่ได้บอกว่าจะต้องมาเป็นแฟนกันอะ อันนี้คือความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะ แต่คุณจะได้เจอ อะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนระหว่าง คุณและก็เขาเป็นยังไงบ้าง เหมือนจบไปแล้วอะ เหมือนคุณบล็อกตัวเองแล้วก็บล็อกเขาไปอะ แล้วเขาก็ไปแล้วด้วยนะ เขา ไปทั้งๆที่ยังรู้สึกมีคำถามในใจว่า มันเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมเขาต้องแบบ ทั้งๆที่เขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณ แต่เขาจำเป็นต้องไปจากคุณอะ คุณเองก็บางครั้งนะ คุณก็ยังเหมือนแบบ โอเค บล็อก แต่คุณก็ยังรู้สึกเหมือนแบบ กลับมาเปิดดู ไดอารี่เดิมๆ ระหว่างคุณกับเขาอะ เรื่องราวเก่าๆอยู่ มันเกิดอะไรขึ้นอะ เดือนเนี้ย 6 ไม้เท้าเหรอ คุณเหนื่อย กับการที่จะต้องเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่าง คุณพยายามปกป้องตัวเอง แล้วคุณก็เหนื่อย เขาเองก็คงจะเหนื่อยเหมือนกัน นะคะ เขาเองก็คงจะเหนื่อยเหมือนกัน แต่เร็วๆนี้ ไม่รู้ว่าเป็นคุณหรือเขานะจะสื่อสารไปถึงกันและกัน อย่างเช่นเขาอาจจะทักมาหาคุณ หรือคุณอาจจะทักไปหาเขาก็ได้ ถึงแม้ว่าจะมีการแบบ เหมือนถึงแม้ว่าคุณจะบล็อกหรือไม่บล็อกก็ตามอันนี้น่ามองว่าเหมือนคุณยังอยากส่องเขาอยู่อ่ะ นะคะ มันมีโอกาสที่จะได้กลับมา return ไหม โห กลับมา return ก็มีโอกาสนะ แต่ว่าใช้เวลานานมากกว่าจะได้แบบกลับมา return กับคนคนนี้อ่ะ แต่มีโอกาสจริงๆ ทั้งๆที่ใจเขาก็ยังรักคุณอยู่อ่ะ แล้วคุณก็ยังส่องเขาอยู่อ่ะ นะคะอ่ะมาดูความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาคุณและก็เขาเป็นยังไงบ้าง คุณและก็เขาเป็นยังไงบ้าง ความสัมพันธ์ระหว่างตอนนี้เป็นยังไงระหว่างคุณกับเขา ความสัมพันธ์นะคือมันเป็นเด็กถือเหรียญคือยังดีอยู่ แล้วก็ แต่เขามีปัญหานะ เขามีปัญหาเรื่องของความคิดในเรื่องของหน้าที่การงานของเขาอ่ะ เขาไปเจออะไรบางอย่างมา เหมือนกับว่าเจอคนที่หลอกเขา เจอคนโกหกเขาอยู่ตอนเนี้ย เขาเครียดเรื่องงานมากๆ เครียดเรื่องงานมากๆ ส่วนคุณเองก็ คุณดีอ่ะ คุณ เหมือนคุณรู้ว่าโอเคแฟนกำลังเจอปัญหา คุณก็จะไม่เข้าไปยุ่งวุ่นวาย ไม่เข้าไปจุกจิกจู้จี้อะไรเขาประมาณเนี้ย คุณทำหน้าที่ของคุณได้ดีที่สุดแล้วแหละ นีน่ามองว่าแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณอ่ะ มันไม่ได้มีเรื่องของการทะเลาะกัน แต่แค่เขาเครียดเรื่องงาน แล้วคุณก็จะแบบไม่เอาตัวเองไปแบบวุ่นวายกับแฟนประมาณนี้นะคะ โอเค ก็ได้เวลาฝนก็ลงพอดีนะคะ ที่สำคัญก็คือการรักษาศีลห้าให้ครบนะ มันจะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณนะคะ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร อาชีพอะไร ขอเพียงแค่คุณมีความสุจริตในหน้าที่ของตนนะคะ เจอกันใหม่นะคะในพีหน้าขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ